ความร่วมมือกับการถ่ายคลิป
มันจะขายยังไงวะโอ้ทำไมขายได้แพงอย่างนี้วะจึงเย็บหน่อแปะซาแปะ
เว้ย
ใครจะไปกินอ่ะ
ทำไมตั้งกล้องงั้นน่ะ
ตั้งได้
หลวงเจ็ดร้อยเหรอหน้าไม่มีอ่ะเจ็ดร้อยอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้
ยังไง
อ้าวชิมดูดิเนี่ยร้อยหนึ่งนะ
ไม่เอาค่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณเกงกินเองเดี๋ยวคุณตดเองนะ
ก็ดีอ่ะ รสชาติดีอ่ะ
นะ
รสชาติดีอ่ะ
จริงไหม
หอมเลย
วายปาร์ตี้พาเน่า <laughs> เพราะว่าตอนนี้หนาวอ่ะ ตอนนี้เราจะขึ้นทางขึ้นใช่ไหม
ซื้อไปให้นั่นไม่ได้
เดี๋ยวรอเวลาก่อน
ซื้อตลาดไหน
ไม่ ถ้าเราซื้อไอ้เรียกอะไร
เอาน้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้งก็ไอ้ ทองลีหรืออะไรอ่ะ
ปาร์ตี้พาเราปิด
แล้วบอกว่าอร่อยกว่า อันนี้มันเจะเออเจะแล้วมันจืดๆมันก็ไม่ค่อยมีรสชาติไม่ค่อยเข้มข้น
นอน